ศาลนัดตรวจพยานคดีแตงโม แม่ไม่ติดใจ ปอโรเบิร์ต วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ซึ่งเป็นวันนัดตรวจพยานในคดีที่นางสาวภัทรธิดาพัชรวิรพงศ์หรือว่าแตงโมนิดา เสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบ๊ท โดยศาลจังหวัดนนทบุรีนัดหมายให้ฝ่ายจำเลยทั้ง หก คน ได้แก่กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ จ๊อบนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร โรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ และนายพิมพ์ธรรมธีรศรีเดินทางมาเพื่อเข้ายื่นพยานหลักฐานทั้งหมดค่ะ ซึ่งทั้ง หก คนทยอยเดินทางมาถึงศาล โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับผู้สื่อข่าว ต่อมานางพนิดาศิรายุทธโยธิน และทนายความก็ได้เดินทางมาถึงศาล พร้อมเปิดเผยว่าส่วนตัวตนไม่ได้ติดใจจำเลยที่หนึ่งกับสองแล้ว คือปอกับโรเบิร์ต เนื่องจากได้รับการดูแลเยียวยาจนเป็นที่พอใจแล้ว ซึ่งทั้งสองคนก็รักษาสัญญาเป็นอย่างดี ส่วนจำเลยที่เหลือตนยังไม่ได้รับการติดต่อหรือพูดคุยใดๆ ในส่วนนี้ตนก็เลยยังติดใจอยู่ค่ะ ต่อมานางสาวสุภาพรนิปวณิช อัยการจังหวัดนนทบุรี เดินทางมาถึงศาลจังหวัดนนทบุรี พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าแม้ทางมารดาผู้เสียชีวิตจะไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ตาม ในส่วนนั้นเป็นเรื่องของทางแพ่ง แต่ในส่วนของคดีอาญานั้น ทางอัยการซึ่งเป็นฝ่ายโจทยื่นฟ้องโดยตรงกับศาลยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าดำเนินคดีเอาผิดกับฝ่ายโจทก์ทั้ง หก คนต่อไป โดยมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ค่ะ ด้านทนายวิวัฒน์สมบัติหลาย ทนายความส่วนตัวของกระติกเปิดเผยว่า ในวันนี้ทางฝ่ายจำเลยทั้ง หก คน เดินทางมานัดตรวจพยานกับทางศาลครบทุกคน โดยมีพยานบุคคลในคดีนี้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยทางตนจะยื่นเรื่องร้องคัดค้านกับทางศาลให้ตัดพยานในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีต่อไป ให้เหลือเฉพาะพยานแวดล้อมในคดีเท่านั้นค่ะ